สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ำวันนี้อยู่กับคุณปวีณาฟักทองและดิฉันนิสาการกีตะเมคินค่ะ
ข่าวภาคค่ำวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่เหตุการณ์ที่พบคราบน้ำมันคล้ายยางมะตอยบริเวณชายหาดแม่ลำพึงกันก่อนค่ะซึ่งในพื้นที่จังหวัดระยองวันนี้มีรายงานเรื่องของการพบคราบน้ำมันนะคะคล้ายกับยางมะตอยเป็นทางยาวถึงหนึ่งกิโลเมตรโดยล่าสุดค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเก็บตัวอย่างมาตรวจสอบแล้วขณะที่นักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำก็พบว่าเริ่มมีผื่นขึ้นตามตัวจากการแพ้คราบน้ำมัน เจ้าหน้าที่จากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งจังหวัดระยองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านเพอำเภอเมืองระยองลงพื้นที่เก็บตัวอย่างก้อนน้ำมันสีดำคล้ายยางมะตอยหรือน้ำมันเตาที่ใช้แล้วบริเวณชายหาดแม่ลำพึงหน้าเคียงทะเลรีสอร์ทและวังทองรีสอร์ทหมู่หนึ่งตำบลเพอำเภอเมืองระยองโดยพบคราบน้ำมันเป็นระยะทางยาวตลอดแนวชายหาดกว่าหนึ่งกิโลเมตร นายวิชัยศรีตะวันเจ้าหน้าที่จากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งจังหวัดระยองกล่าวว่าการเก็บตัวอย่างก้อนน้ำมันจะส่งให้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งปากน้ำแส และอำเภอแกลงนะคะจังหวัดระยองตรวจสอบหาที่มาของก้อนน้ำมันพร้อมกับจะส่งเรื่องถึงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองรับทราบต่อไป ขณะที่นายสราวุธมิสละอายุ ยี่สิบห้า ปีนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่เดินทางมาเที่ยวทะเลกับเพื่อนรวม สิบ คนและลงเล่นน้ำพบว่าเริ่มมีผื่นขึ้นที่หน้าอกและแผ่นหลังและเท้าคาดว่าเกิดจากอาการแพ้คราบน้ำมันที่เกิดขึ้น